สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสังขยาใบเตยกันค่ะ สังขยาใบเตยจะนิยมทานคู่กับขนมปังนึ่ง หรือทาบนหน้าขนมปังปิ้งก็ได้ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก แถมอุปกรณ์ก็น้อยด้วย ไปทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ อ่างผสม ไม้พายซิลิโคน หรือถ้าไม่มีแบบไม้ก็ใช้ได้ค่ะ ตะกร้อมือ ผ้าขาวบาง กระทะ ซึ้งเราจะเอาไว้นึ่งขนมปัง เตาแก๊ส ใช้แบบไหนก็ได้ที่เรามีค่ะ วัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ หัวกะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัม นมข้นจืด สองร้อยห้าสิบ กรัม ไข่เบอร์สอง จำนวน สาม ฟอง แป้งข้าวโพด ยี่สิบ กรัม เกลือ สอง กรัม หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม น้ำใบเตยเข้มข้น ห้าสิบ กรัม สังขยาใบเตย เราจะทานคู่กับขนมปัง จะใช้เป็นขนมปังหัวกะโหลก นำใบเตยที่หั่นไว้ขนาดหนึ่งนิ้ว ใส่ลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีโถปั่นก็สามารถใช้ครกแทนได้นะคะ เติมน้ำเปล่าลงไป ห้าร้อยกรัม เริ่มปั่นได้เลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกรองกันค่ะ วางกระชอนบนอ่างผสม ผ้าขาวบางพับครึ่ง แล้ววางคลุมบนกระชอน แล้วก็เทใบเตยที่ปั่นแล้วลงไปค่ะ ใช้ช้อนหรือไม้พายเขี่ยใบเตยออกมาให้หมด จากนั้นเราจะจับมุมของผ้าขาวบางทั้งสี่มุม จับมารวมกันแบบนี้ค่ะ รวบทั้งหมดแล้วบิดเลยค่ะ บิดจนแห้งแบบนี้เลยค่ะ น้ำใบเตยเข้มข้นพร้อมใช้แล้วค่ะ เราจะผสมวัตถุดิบทั้งหมดก่อน จากนั้นก็เอาไปกรอง แล้วก็กวนสังขยากันค่ะ เริ่มจากใส่ไข่ ตีไข่ให้แตกด้วยตะกร้อมือ ใส่น้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน ใส่แป้งข้าวโพด คนให้เข้ากัน และน้ำตาลทรายละลายค่ะ ใส่เกลือตามลงไป ค่อยๆใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ระหว่างใส่ก็คนไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ นมข้นจืดตามลงไปค่ะ สุดท้ายใส่น้ำใบเตยเข้มข้นได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันได้เลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้ว เอาไปกวนต่อเลยค่ะ เริ่มจากกรองสังขยาใส่กระทะ โดยผ่านกระชอนด้ามสั้นแบบนี้นะคะ เปิดไฟกลาง กวนด้วยตะกร้อมือไปเรื่อยๆ เนื้อสังขยาจะข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ สังเกตว่าจะเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้นะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ จะได้เนื้อสังขยาข้นและเนียนแบบนี้เลยค่ะ พอสังขยาเย็นก็จะข้นขึ้นอีกค่ะ ต่อไปเราจะไปนึ่งขนมปังกันค่ะ ถ้านำขนมปังไปแช่เย็นประมาณ สามสิบ นาที จะทำให้หั่นง่ายขึ้นค่ะ จะมีขอบตรงนี้เราจะตัดออกนะคะ สไลด์ออกเล็กน้อยเพื่อความสวยงาม อย่ากดมีดลงไปทีเดียวนะคะ ขนมปังจะยุ่ย แผ่นนี้เราไม่ใช้ทิ้งได้เลยค่ะ เราจะสไลด์แบ่งครึ่ง ค่อยๆสไลด์มือประคองเบาๆ จากนั้นแบ่งตามยาวเป็นสามส่วนเท่าๆกันค่ะ หมุนอีกด้านแล้วแบ่งสามส่วนเหมือนกัน มีดต้องคม ขนมปังจะได้ไม่ยุ่ยค่ะ จะได้เป็นก้อนสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เอาไปนึ่งกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อน นำชั้นซึ้งมาวางด้านบน รองด้วยผ้าขาวบาง และใส่ขนมปังลงไป ห่อผ้าเข้ามาแบบนี้ค่ะ ปิดฝานึ่งไว้ห้านาที ครบห้านาทีแล้ว ปิดไฟ เปิดฝาออก ค่อยๆเปิดผ้าขาวบางออก ขนมปังของเรานุ่มพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ยกลงเลยค่ะ ก่อนเสิร์ฟ เราจะใส่นมข้นจืดเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความมันกลมกล่อมค่ะ เรียบร้อยค่ะ สังขยาใบเตย
สูตรในการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบคือ น้ำหนักที่ใช้ คูณ ราคาเต็มของวัตถุดิบ หารด้วยน้ำหนักเต็มของวัตถุดิบ จะเท่ากับต้นทุนของวัตถุดิบที่ใช้ น้ำหนักเต็มของวัตถุดิบแต่ละชนิดขึ้นอยู่กับขนาดบรรจุด้วย ตัวอย่างเช่น น้ำปลาหนึ่งขวด น้ำหนักเต็มเจ็ดร้อยกรัม เกลือหนึ่งถุง น้ำหนักเต็มหนึ่งร้อยกรัม หรือผงวุ้นหนึ่งห่อ น้ำหนักเต็มยี่สิบห้ากรัม ดังนั้น น้ำหนักเต็มที่เอามาหารจึงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามน้ำหนักเต็มของวัตถุดิบแต่ละชนิดด้วยนะครับ
สำหรับท่านใดที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจ สามารถดูซ้ำได้ที่ Facebook และ YouTube ท่านใดที่มีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถส่งข้อความหรือคลิปวิดีโอมาได้ที่ Facebook สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ